อันนี้เป็นเครปเย็นนะคะ ราคา 145 บาท ลูกค้าเลือกเป็นแยมช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่ แล้วก็ใส่ไส้ เยลลี่แดง แล้วก็ผลไม้รวมนะคะ แล้วก็ใส่ไอติมไมโลด้วย แล้วซอสราดซอสเป็นช็อกโกแลตน้ำผึ้งสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ แยมช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งนะคะ โอ้โอ้
แยมบลูเบอร์รี่
ตามด้วยวิปครีม2เส้นครึ่งจ้า
คุยดังๆค่ะ
ดังไม่พออีกเหรอคะ
ไม่พอค่ะ
ขอไมค์หน่อยค่ะ
ดูเสียงพี่ดิ
แล้วก็ใส่กีวีสตรอเบอรี่ กีวีไปเลย โอ้โอ สตรอเบอรี่ แล้วก็องุ่นแดง แก้วมังกร แอปเปิ้ลเขียว สาลี่ แอปเปิ้ลธรรมดา ตามด้วยส้ม ปิดท้ายด้วยบลูเบอร์รี่ ราดซอส ช็อกโกแลต น้ำผึ้ง สตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่ เหลือใส่ไส้อีกหนึ่งอย่าง เยลลี่แดง โอ้ โอ้ แล้วก็ไอติมไมโล เรียบร้อย กล่องอยู่ไหน ขอหากล่อง อุ๊ย เจ็บนะ
ขวดเจ๊ตามมาลินเป๊ปซี่หรือยังอ่ะ
ม้วนกันเลย
มาเติมเบาหวานกันเร็ว
โอ้ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวหกเอง หกแล้ว เริ่มหกแล้ว แซ่แดง เสร็จแล้วจ้า ลงกล่องได้ปึ๊บ โอ้ my god ใส่ไหลหมดแล้ว เรียบร้อยจ้า ปิดฝาเลยนะ
ครบแล้วเหรอ
เรียบร้อย ไป